ร้านแรกหมดไปกี่บาท
ร้านแรกประมาณสี่พันเปล่าเนี่ย
ร้านที่สองอะ
สองพันห้า
ก็ วันนี้
หกพันหกพันกว่า
หกเจ็ดพันวันนี้ใช้จ่าย ซื้อของให้พ่อแม่ไปขาย
พ่อแม่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับเวลาของหมดก็ต้องมาเติมของเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาเป็นบอดี้การ์ด นะครับแม่ผมขายเสื้ออะไรอย่างเงี้ยขายเสื้อขายกางเกงขายทุกอย่างอะไรที่ขายได้นะครับเขาก็มาซื้อของกันมาเติมของอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่เคยมาดูพ่อแม่เลยนะจริงๆปกติเขาก็มาซื้อของเขาเองอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนเวลาเราอยากได้ของเล่นหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็ต้องให้พ่อแม่ซื้อให้แต่เดี๋ยวนี้เราซื้อเองได้อะมันก็รู้สึกภูมิใจดีนะนะครับนี่คือแม่มาช้อปปิ้งนะนะครับซื้อไปขายนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกแบบที่คิดว่าขายดี นะครับก็จะมีเซนส์แต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเราเราจะชอบลายที่มันชัดๆหรือว่าเสื้อที่มันแบบ ลายข้างหลังมันต้องสว่างลายก็จะมืดอะไรเงี้ยหรือว่า ลายลายมืดเสื้อต้องสว่างสิ่งที่เราชอบแต่ไม่เหมือนกันนะสิ่งที่แม่ชอบกับเราชอบไม่เหมือนกันเราก็ดูวันนี้ผมมาเป็นบอดี้การ์ดเพราะฉะนั้นแม่อยากไปไหนอยากซื้ออะไรผมก็จะพาไป นะครับนี่แวะจะซื้อแคบหมูไส้อั่วและถามผมกินไหมผมบอกผมกินมา สี่ห้า วันแล้วนะที่ตาแดงเนี่ย นะครับอันนี้แวะมาซื้อซิปซิปที่เอาไว้เวลาเย็บติดเสื้อแฟนตาซีอ่ะเวลาไปวิ่งอะไรเงี้ยซิปอย่างดีที่มันแพงนิดนึงอ่ะผมก็เลยพามาเลือกแบบซิปเสื้อกันหนาวอะไรเงี้ยอันนี้มาเติมแว่นตานะครับพ่อกับแม่จะขายแว่นตาคือพ่อจะขายเป็นหลักแต่แม่ขายรอง ก็เลยมาเติมของนิดนึง <coughs> วันนี้ก็ ร้านนี้น่าจะหมดไปประมาณสัก สองสามพันไหมแล้วก็ร้านเมื่อกี้เสื้อไปประมาณ สี่ห้าพัน ก็ประมาณสัก เจ็ดพัน ไม่เกินนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายรู้สึกภูมิใจนะที่เราหาตังค์แล้วก็ดูแลพ่อแม่ได้นะเออรู้สึกว่าเดี๋ยวที่เหลือเขาก็ได้กำไรไงเพราะฉะนั้นเขาขายขาดทุนเขาก็ต้องได้กำไรนะเพราะว่าผมจ่ายให้แล้วเป็นไงฮะบรรยากาศมีคนถามว่าอยู่เชียงใหม่ทำอะไรโอ้โหมันก็บอกไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันหลักๆก็คือทัวร์รอบเมืองนะครับไปดูโรงเรียนเก่าๆที่เราเรียนอนุบาลประถมมัธยมนะครับมหาลัยผมก็ขับรถไปเรื่อยๆตามซงตามซอยจะวิ่งไปก็แข็งแกร่งเกินกลางคืนมันหนาวมากอะหนาวจนท้ออะผมก็เลยขับรถไปอย่างเงี้ยหรือว่าใครใช้ไปไหนผมก็ไปแม่ต้องการอะไรพ่อจะกินอะไรหรือว่าซื้อของมาเติมที่บ้านหรืออะไรยังไงมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเราก็ นานๆเราจะมีเวลาว่างขนาดนี้ปกติเราไม่เห็นวันเห็นเดือนเลยนะอยู่แต่ในฟิตเนสแล้วก็ออกมาก็มืดทุกทีเลยอ่ะเข้าไปก็หายอย่างเงี้ยนี่คือบรรยากาศคร่าวๆที่มาเดินตลาดเลยผมชอบนะชีวิตที่ slow life นะครับแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ผมชอบกินผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวเจียงอ่ะที่เชียงใหม่เนี่ยราคาก๋วยเตี๋ยวเจียงถูกกว่ากรุงเทพอีกนะ เหมือนกันพิเศษเหมือนกันแต่ว่าถูกกว่ากันประมาณสิบบาทมาถ้าผมจำไม่ผิดนะโอ้โอเคเลยอ่ะแล้วแม่ก็สั่งไม่ค่อยเป็นอ่ะแม่ไม่ค่อยได้มากินอ่ะเรียกว่าสั่งไม่เป็นดีกว่าผมก็เลยเฮ้ย แค่ก๋วยเตี๋ยวเขายังไม่ค่อยมีเวลามากินเลยเขาทำแต่งานนะคิดดูดิฮะโอ้โหนี่คือบรรยากาศคร่าวๆเส้นเล็กต้มยำลูกชิ้นปลาพิเศษลูกชิ้นกุ้ง นะครับอันนี้แปดสิบ แปดสิบบาทแล้วก็แม่กินถ้วยที่สองแม่กินสองถ้วยอ่ะอันนี้เป็นซุกี้ซุกี้แห้งเป็นไงฮะโอ้โห ทำงานหิวกินสองถ้วยผมกินถ้วยเดียวผมก็อิ่มแล้วอะดูเดี๋ยวเขากินเยอะไหม กินเก่งนะ นะครับนี่คือหนึ่งวันที่เราไปไปเดินด้วยกันเดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งตอนเย็นใช่ไหมก่อนจะวิ่งเดี๋ยวผมก็ต้องพักย่อยก่อนเพราะผมกินก๋วยเตี๋ยวไปถ้วยหนึ่งถูกไหมครับแล้วผมก็เลยต้องพักแป๊บหนึ่งผมก็เลยมาร้านนวด นะครับมารอคิวมาถึงประมาณหกโมงแต่ได้นวดประมาณสักหกโมงยี่สิบ หกโมงครึ่งเพราะว่าคนเยอะ นะครับคนเยอะมากนะครับวันนี้ผมก็เป็นการนวดครั้งที่สองร้านเดิมตรงวัดศรีเกิดเนี่ยแหละ นวดครั้งนี้ก็ใครก็ได้นะครับคราวแล้วนวดเท้าใช่ไหมนวดหนึ่งชั่วโมงคราวนี้มานวดตัวมานวดนวดไทยสองชั่วโมงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมได้เริ่มประมาณหกโมงครึ่งอ่ะผมก็จะเสร็จประมาณทุ่มครึ่งอ่ะ นะครับได้เป็นพี่ผู้ชายโหไม่นวดดีทุกคนน่ะ จริงๆนะนี่ขนาดสุ่มๆเอานะเนี่ย ผมว่าก่อนผมบวชอ่ะผมน่าน่าจะได้นวดอีกหลายรอบอยู่นะผมคิดว่านะเพราะว่า อืมน่าจะสักอีกสักสองรอบน่าจะได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าน่าจะดีทุกคนอ่ะเขานวดถึงอ่ะ นวดถึงนวดหนักดีใช้ได้เลยเราก็ถูกมากอ่ะหนึ่งชั่วโมงร้อยห้าสิบ สองชั่วโมงสามร้อยสบายเลยอ่ะผมนวดสี่ชั่วโมงแค่หกร้อยอ่ะเหมือนปกติผมนวดสองชั่วโมงหกร้อยนี่ถือว่าชิวๆเลยเห็นไหม ผมนวดจนอยู่คนสุดท้ายของร้านน่ะ หนึ่งทุ่มครึ่งอ่ะจนไม่มีใครแล้วอ่ะก็เลยถ่ายได้แล้วก็เลยแวะซื้อ บัวลอยร้านประจำหน่อยซื้อไปฝากซื้อไปสี่ถุงเลยฝากน้องฝากพ่อแม่เลยนะครับแล้วผมก็ลองแกะกินถุงนึงเฮ้ยอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย นะครับไม่ได้กินของที่เชียงใหม่นานมากอะอะไรมันก็ว้าวไปหมดเลยตื่นเต้นเหมือนกันนะ นะครับถุงละกี่บาทเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยดูฮะน่ากินปะ บัวลอยตรงสัมปะคอยนะครับไม่รู้จะกินอะไรร้านใหม่ๆมันเกิดขึ้นเยอะมาก นะครับผมก็นั่งกินคนเดียวบัวลอยไข่หวาน ง่ายๆสบายๆชิวๆแค่นี้ภารกิจง่ายๆนะครับเรียกว่าตามติดชีวิตแม่หนึ่งวันนะครับ